อ่ะถ้าเห็นให้ถุงแล้วหนึ่งมันต่างกันแล้วนะปกติถุงอะตัวธรรมดาก็จะเป็นถุงเล็ก
อันนี้ secret
ถุงใหญ่ เฮ้ย secret หรือเปล่า มา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้นะครับอยู่กับเซนและ
ภูมินะครับ
โอเคซึ่งวันนี้ถึงคิวของพวกเราแล้วที่เราเนี่ยจะมา
วันนี้ unbox กันนะครับ
unbox นะครับ ซึ่งการ unbox ของเรานะครับผม เป็นช่วงใกล้ปีใหม่ครับ
โอเคฮะ
ก็เลยอยากเอาแบบ unbox ที่อะไรเกี่ยวกับคริสต์มาสคริสต์มาส
หาธีมใกล้เคียงเนาะ
เอามาเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าสิ่งที่เราจะมา
โอเคฮะ
unbox ในวันนี้นะครับผมคืออะไรกันนั่นก็คือหนึ่งสองสาม
คืออะไรกัน สองสามปัง
แต
นี่นะครับ
นะครับผมนี่นะครับคือ SKULLPANDA นะครับผมนี่ Tell me what you want อ่า
อืม what you want เลย
นะครับเป็น Happy Holidays เป็น Collection Christmas
จากการที่ศึกษา Pop Mart มา
อย่างเนิ่นนานหนึ่งร้อยปี
เมื่อกี้เลย ก่อนเข้าเสร็จ
โอเคอ่ะยังไงบ้าง
อ่าตัวเนี้ยนะครับ
กล่องนี้ครับ
ที่ได้อ่านอ่านมาเนี่ยคือเขาออกแบบโดยศิลปินชาวจีนนะ
อืม
อืมเขาได้ดีไซน์ก็คือในธีมคริสต์มาสนี่แหละให้มันตรงกับคอนเซปต์ในปีนี้
ครับ อืม
ก็เขาบอกว่าเหมือนว่าน้องเนี่ยจะหน้าตาเป็นหัวนะเป็นแพนด้า
อืมเขามีการออกแบบที่คล้ายกับแพนด้าอ่า
ใช่ไหม เออใช่ครับ ก็เลยชื่อว่า SKULLPANDA ก็ตามตรงชื่อมันเลย
อ่า ตามชื่อเรื่อง SKULLPANDA นะครับ
ก็คือดีไซน์ของมันก็เดี๋ยวลองไปดูในกล่องเนี่ยว่ามันจะเหมือนแพนด้าหรือเปล่าก็
เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าแต่ละตัวเราได้อะไรกันบ้าง
เออ
และเราจะได้ตัว
ถูก
Secret หรือเปล่าเออ
Secret ไหม
เดี๋ยวเราจะให้นะครับทีมงานนะครับผมทำตัว Secret โผล่เข้ามาให้ตรงนี้
ปิง นี่นี่นี่เห็นแอบเห็นตัวละครแล้ว
อ่านะครับ อ่า มีตัวละครตรงนี้นะครับผม ซึ่งแต่ละตัวละครเนี่ยมีตัวไหนบ้าง
มีกี่อันอะหนึ่ง
สองเนี่ย
เก้าอันใช่ไหม
มีเก้าอัน
เก้าอันเก้าคอลเลคชัน
นะครับซึ่งในนี้หนึ่งจะเป็น Secret ถูกต้องไหมหรือเราไม่ไม่มีรูป Secret ในนี้เลย ไม่มีรูป Secret ในนี้เลยนะครับผม
อ๋อไม่มีในนี้
ซึ่งในเก้าอันนี้เรามีแน่นอน ซึ่งเราจะมาเปิดดูกันว่าถ้าไม่มีในเก้าอันนี้แสดงว่าเราได้
อ่า ก็แสดงว่าเรา
Secret
โอเค
เราจะมาเปิดกันเดี๋ยวพี่จะให้น้องภูมิ
โอเคฮะ
นะครับ เป็นตัวแทนหมู่บ้านในการเปิดหนึ่งสองสามฮึบ
แสงมา ปึ้ง
โอเค
โอ้
ซึ่งเปิดมานะครับมีเก้ากล่อง
ทักได้เลยใช่ไหมฮะ
นะครับนี่ซึ่งเก้ากล่องนี้ครับเราก็จะเห็นได้ชัดว่าลายก็เหมือนกันนะครับแต่ว่า
ลายกล่องไหนเขาดูลายกล่องหน่อย
ความพิเศษของเขาก็คือว่าเขาจะทำบนหัวกล่องเป็นเขียนคำว่า Pop Mart แต่เป็น
อ่าก็คือเหมือนกันเลยเนาะ
Pop Mart สีทองอ่ะให้ดู Pop Mart สีทองนิดนึงนะครับแบบนี้เป็นสัญลักษณ์ของ
นี่ฮะ
Pop Mart จะแววแวววาวนะแป๊บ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 อ่ะนะครับตัวเอาไม่ใช่สองตัวเลย
อ๋อนี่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 อ๋อนี่ทุกคน
อ๋อนี่
เราก็จะเห็นเนาะแบบเขาก็มีเงามาให้เราแล้ว secret เป็นยังไง
อืม เป็นยังไงอ่ะอ่ามันมี Secret หนึ่งกับ Secret สอง
พี่ว่าเป็นอะไรตัวนี้
อ่าอ่ะแต่พี่ดูจากอันนี้ Secret หนึ่งเนี่ยพี่เดาว่าข้างบนเป็นโบ
เป็นกระดิ่งไหม
และข้างหลังของ Secret เนี่ยเป็นเหมือนเป็นหิมะ
อ
ใช่ไหืม
ม
เป็นหิมะ
คือผมเดาว่าเป็นน้องกระดิ่งเหมือนกัน
Jingle เหรอ
Jingle all the way
ตัว จิงเออก็ Jingle Bell แหละ
Jingle way
เออ Jingle on the way green คือตัว
อ่า
Jingle on the way green นะครับ มันเป็นมันมีความกระดิ่งอยู่ซึ่งคิดว่ามัน
อ่าอุ้ย น่าจะคล้ายคลึงกับ Secret เนาะ
หน้าตาคล้ายๆกันเลย เอ้ยจริงๆมันหน้าเหมือนกันมากเลยนะ แต่ว่ามันอาจจะเป็นเนี่ยเห็นปะท่วงท่าท่วงท่านะครับ
อ่า
โบ
โบ
โบมันดูยาวกว่าเฉยมีหิมะเหมือนข้างหลัง
อ่า
ข้างหน้ามีความเป็น Jingle Bell เหมือนกัน
ใช่
ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นผมคิดว่าน่าจะหน้าตาคล้ายๆกันแต่อาจจะเปลี่ยนสีเปลี่ยนสันโบยาวขึ้นอ่า
แล้วผมว่าเป็น สี เฮ้ยผมว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นสีทองหรือเปล่ากระดิ่ง
นะฮะ อะไรนะ
อันเนี้ย Secret อ่ะ
เออ มีสิทธิ์มีสิทธิ์
อาจจะอาจจะ
อ่ะ ตัดมาที่ตัว Secret สอง นะครับผม ตัว Secret สอง เนี่ยมีความที่มันคล้ายคลึงกันกับ
อันนี้ยากเลย
จริงๆ เนี่ยพี่ว่ามันคล้ายตัวเนี่ย Still ป่ะอ่านว่า Still Still on the job
Still on the job ครับ
เออ พี่ว่าเนี่ยเห็นไหมมันมีหัวคล้ายกับ Still on the job แล้วมันก็มีขาย
เออ
เออคล้ายๆกันกับเนี่ย Fun Ride เหรอ
ตอนไหนครับฟันไลท์ครับ
ใช่ไหมตัวที่สอง Fun Ride ซึ่งพี่รู้สึกว่าชุดมันก็คล้ายๆกับ
เป็นไปได้
Fun Ride กับ Still on the job
อ่า
รู้สึกไหมไม่รู้เหมือนกัน
แต่ถ้าดูจากท่ายืนเขาเฟี้ยวอ่ะ
เออเฟี้ยวเหรอ
อาจจะเป็นผู้ชายก็ได้
อ่ะเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวแค่ไหน
อ่าเฟี้ยวเต็มสิบเลย
อันไหนไงหนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวเฟี้ยวนั่นแหละโอเค
เราเฟี้ยว เกือบแล้วถ้าพี่ร้องอีกนิดนึงผมเต้นแล้วเนี่ย
ไอ้ผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆอันนี้
จริงๆนะเนี่ย
อ่าโอเค
หล่อคอมเมนต์มาครับหล่อกดหนึ่งมาผมจะตามไปดู
เรากดหนึ่งด้วยนะ
หล่อกดหนึ่งครับ
รอกดหนึ่งอ่ามีตัวไหนที่ชอบพิเศษน้องภูมิให้เรื่องหนึ่งตัวไม่นับตัว
เสร็จไหม อ่า
secret อยากได้ตัวไหน
ถ้าของผมอ่ะผมอยากได้ Less is Snow ครับน้องตัวนี้น้องหิมะ
Let it snow ชอบมี ความหิมะหิมะ
Less Snow ใช่ดูคลีนคลีนขาวๆดี
ถูกต้องไหม อ่า
ตรงกับชุดที่ใส่มาวันนี้เลย
ตรงกับชุดที่ใส่มา
ก็อยากได้ตัวนี้ตรงธีมครับพิเศษละ
ถ้าพี่อยากได้พี่อยาก Still on the job เพราะมันเป็นตัวบ่งบอกความคริสต์มาสเลย
Still on the job อ๋อคริสต์มาสเลยก็คือตัวหน้ากล่องเลยไหม
แล้วมันเป็น ตัวหน้ากล่อง
อ่า
โอเคมาน้องภูมิมาเปิดกล่องแรกก่อน
มา กล่องแรกเลย
นะ
หวังว่าจะเป็น Let It Snow ออกมาเลยนะครับ
อ่า let it snow โอเค ลองดูครับหนึ่งสองสามไป
ขอเสียงแบบ เอ เอส เอ็ม อาร์ นะทุกคนโอ้ย
ไม่ใช่ละ
ไม่ออกเลยมาครับ
อ่า
อ่ะ detail ของกล่องเปิดมาก็จะเป็นถุงมาเป็นสีดำก่อนทุกคน
อ่าเอ้ยถุงถุงเขาเท่นะถุงเขาเท่นะถุงมันมีเงา
ยังยังยังไม่เห็นยังไม่เห็น ไม่ไม่ผมไม่เห็น
ถุงมันมีเงา
มีเอาเออว่ะ
ซึ่งเป็นเงาของตัวละครนั้นๆหรือเปล่าอ่ะถ้าเดาเดาจากถุงเนี่ย
ไม่น่ามี
ชื้นลองกันชื้น
ทุกคนครับเราได้ตัวนี้นะครับอ่าเห็นยังยังไม่เห็นเพราะยังไม่ได้ออกยังไม่เห็นมาแล้วสองสาม
หนึ่งสองสามไป
นี่เลยก็เป็นน้องจริงๆด้วยฟันไลท์
ใช่เหรอ ไม่ใช่ เป็นน้องออนออนสเคโดปะ
เอ้า เออใช่
เป็นหนองนอน
<laughs> น้องนอนไม่พอเมื่อกี้
<laughs> น้องนอนมาเยอะ
<laughs> นอนมาเยอะเกิน
นะครับผมอ่ะ
อ๋อตัวนี้นะชื่ออะไรนะฮะ
ตอนนี้นะครับชื่อว่า on schedule นะครับ
ออสเกโด
ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ
ก็คือน้องกระดาษนั่นเองแล้วน้อง
อ่าภูมิต้องเอาพอปไปใช้มาเลื่อน
มาเลื่อนใช่ไหมอันนี้คือมาเลื่อนใช่ไหม
อ่าเป็นเหมือนมาเลื่อน แต่ว่าจริงๆ พี่ว่ามันเป็นเหมือนฟอยล์ช็อกโกแลตนี่ไงเขียนอยู่ว่า
อ๋อช็อกโกแลตบาร์
chocolate bar หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์แสดงว่าเขามีความหวาน เอ้ยมีความโกโก้ช็อกโกแลตหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์มีมีกระเป๋าด้วย
กินไหม ลองชิมดู
มีกระเป๋าด้วย
อุ้ยแล้วจะน้องจะสะพายยังไงเนี่ยตรงไหนนะ
กระเป๋าเป็น ช็อกโกแลต
A few moments later.
เรียบร้อยแล้วสำหรับน้อง On Schedule นะครับ
อ่า on schedule หน้าตาเป็นไงอ่ะน้องภูมิลองรีวิว on schedule สิ
หน้าตาก็บอกแล้วมาในธีมเป็นท่าเอ้ยแพนด้า
มีความแพนด้าใช่ไหมเพราะตาเขาดำ
แพนด้าด้วยหน้า หน้าขาวตาดำ
อ่า
ตรงคอนเซปต์ผมสีส้มนะครับ
ให้รีวิวตัวตัวก่อนผมสีส้มดู
ชุดคริสต์มาสเนี่ยน้องน่าจะหนาวมากเลยนะ
ในคริสต์มาสน้ำตาลใช่ไหม
ใส่ชิ้นน้อยเหลือเกิน
ตัวนี้นะครับก็ผิวเขาจะทำเป็นสีขาวตัวไม้ตัวมือเนี่ยจะมีความเป็นเหมือนโคนไอศกรีมจริงๆมันก็คือแบบเหมือนเป็นเป็นเหมือนมีความเป็นแครกเกอร์ที่ที่อยู่กับเออช็อกโกแลตนี่แหละ
สีขาว แครกเกอร์ ใช่ครับ
มีความเป็นแครกเกอร์นะครับผมนี่เราก็เห็นได้ชัดว่าเนี่ยนะครับกลมๆเนี่ยเขาจะมีความเป็นช็อกโกแลตนะครับผมเหมือนช็อกโกแลตแบรนด์หนึ่งที่เป็นสีทองทองกลมๆนะครับไม่รู้เลยแบรนด์อะไรนะครับผมสีสวมสีส้มครับซึ่งผมเขามีความเหลือบมีความเหลือบเห็นไหมความเหลือบเหลือบ
เออ ส้ม ผมแอบมันแอบวาวเนี่ยนะ
อืมอันนี้ไม่ได้สระผมมาก็เลยผมมัน
เอออย่างเงี้ยต้องใส่หมวกด้วยคือรีวิวไปรีวิวมาเนี่ย
อ่ะแล้ว หมวกหมวกเขาเป็นไง
เริ่มงงแล้วว่าทำไมผมสีส้ม
เริ่มงง ว่า อันไหนคือเรื่องจริงอันไหนคืออ่ะหมวกหมวกเขาเป็นไงหมวกเขาเป็นไง
<laughs> ใช่ หมวกเขาก็เป็นลายผมไม่แน่ใจว่านะสกิดโดหรือเขาตั้งใจออกแบบมาอย่างนี้หรือเปล่าให้มันเป็นตารางตาราง
มีความตารางตาราง จริงๆเขาต้องได้ออกแบบมาครับให้มันเป็นมีความช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตใช่
เออมีความเป็นช็อกโกแลตใช่ไหมอ่ะดวงตาเขาเป็นดวงตาเขาเป็นอะไรอ่ะดูดูให้ดูก่อนดวงตาเขาเป็นยังไง
ดวงตาเป็นรูปหัวใจนะทุกคน
อ่า
feel คาราเมลช็อกโกแลตคาราเมลเลยตัวนี้
อ่าเป็นรูปหัวใจหวานแค่ไหนหวานแค่ไหน
รสชาติ ตัวนี้ว่าหวานน้อยเพราะว่าช็อกโกแลตหวานมากไม่ได้
กราฟเป็นไงน้องภูมิอ่ะลองดูลองดู
ถ้าการ์ดอันนี้นะก็คือคล้ายๆตรงตัวตัวละครเลย
อืม
เอ้ยผมชอบการ์ดแล้วพิมพ์เขาพิมพ์ detail สวยอะน่ารักเหมือนกันเลยแต่ว่าเออก็ชอบธีมเขานะที่เขาแบบเป็นคริสต์มาสอะมันไม่จำเป็นต้องแบบเป็นคริสต์มาสกวางเรนเดียร์หรือซานตาคลอสอย่างเดียวมาในธีมขนมหวานที่แบบคือช็อกโกแลตอะปีใหม่คนก็จะชอบให้กันอยู่แล้ว
อ่าถูกต้อง
ซะส่วนใหญ่ผมก็จะชอบได้รับแล้วก็ชอบให้คนอื่นเพราะว่าอร่อยดี
เป็นคริสคริสต์มาสของหนูแรกนะ
คริสต์มาสของผมให้ช็อกโกแลตส่วนใหญ่
<laughs> โอเค
นี่ครับ
อ่า
ก็ผ่านไปสำหรับน้องตัวแรกนะครับสำหรับน้องชื่อว่า On Schedule นะครับ
On schedule ต่อไปนะครับตัวที่สองของเรานะครับผมก็จะทำการ
มาตัวที่สอง ตาพี่เซนเปิดสลับกันวุบอาเอ้ยต้องเสียงอย่างนี้ถูกต้อง
อ่า อย่างนี้ใช่ไหม
เปิดไปแล้วปัง
เออ
นี่เป็นไงล่ะมาแล้วครับอุ้ยอย่าเพิ่งแอบมอง
นี่ นี่ อ่าลองดูเรามาแกะกันนะครับ
เอ้ยสัมผัสก่อนสัมผัสก่อนต้องสัมผัสทุกตัว
สัมผัสก่อนสัมผัสสัมผัสแล้วเป็นไงอ่ะลองสัมผัสดูหัวโตหัวโตหัวโตทุกตัว
สัมผัสแล้วก็ทายตัวไหน หัวโต <laughs> หัวโตตัวเล็ก
อ่า
เอ้ยไม่ไหนผมขอหน่อย
สัมผัสแล้วคิดว่าเป็นตัวไหน
หัวโตหัวโตหัวโต
หัวโต <laughs> จากประสบการณ์การสัมผัสมาเนี่ยหลายหลายตัวแล้วก็สองตัวแล้วแหละผมคิดนะว่าจะน่าจะเป็นตัวนี้เขามีความเป็นโบด้วยที่หัวเพราะเป็น
อ่า
backing base ตัวนี้
นึกว่า Backing Base เขามีหัวใช่ไหม
ถ้าผิดอ่ะผมจะจบคลิปแค่นี้เลยเอาจริง
แต่ถ้าโบก็จะมีสองตัวมีตัวกรีนอีกตัวหนึ่ง
อืม เอาแล้วไงขออีกที
Backing Brace Backing Brace อ่ะเอาละเราพูดจะดูพูดว่าไงนะ
ขออีกทีถ้าผิดอ่ะผมจะจบคลิปแค่นี้เลย เอา Backing Base
อ่ะมาดูกันนะครับตอนนี้ถุงยับแล้ว
หนึ่ง
<laughs> นะเอาไปฮะหนึ่งสองสาม
สองสามเอาแล้วเอาแล้ว
และตัวที่เราได้ได้แก่
อุ้ย อ้าว
แทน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 
ฟันไลแล้วทุกคน
แทนแทนแทน
ถ้าผิดอ่ะผมจะจบคลิปแค่นี้เลย
ฟันไร
จบแล้วคลิปสั้นด้วยวันนี้
เห็นไหมเพราะว่าตอนแรกอ่ะนึกว่าจะมันจะเป็นโบไงแต่พอจับจับไปอ่ะมันไม่ใช่โบเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนแล้วกันว่าฟันไรนะครับผมสีส้มเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าคนละเฉดกับเมื่อกี้นะครับผมแล้วก็ผ้าเนี่ยที่เป็นคลุมหัวเนี่ยอันนี้เขาเป็นผ้ากำมะหยี่นะจับไปที่เป็นเนื้อกำมะหยี่เห็นไหม
ใช่ โอ้ใช่ใช่ชอบมากครับ
มีเขาออกมาเป็นลาย feel เหมือนช็อกโกแลตเหมือนกันเหมือนธีมนี่ว่าเป็นช็อกโกแลตครับตุ้มหูก็เป็นช็อกโกแลตเบาะนั่งก็เป็นช็อกโกแลตนะครับผมนี่เขียนอยู่ว่า
อืม
Free Ride
ฟรีไรนะครับ
นะครับข้างล่างก็จะมีความแบบเป็นเป็นเหมือนม้าเลื่อนนะครับม้าเลื่อนรองเท้าก็ มีความสีช็อกโกแลตอีกเหมือนกัน่
ใช
นะครับแบบนี้มีโบมีโบแดงมีแว่นต้องมีแว่นด้วยสินะไหนแว่น
นี่ครับอุปกรณ์ของน้องเขา
อ๋อนี่ไงเห็นไหมเป็นม้าเลื่อนจริงๆด้วย
มาเรื่อยใส่ลองใส่ดูครับ
นะครับผม น้องนอนไม่หลับ นี่
อันนี้ก็จะเป็นแว่นนะครับทุกคน
นี่อ่ะใส่รอเลื่อนละรอเลื่อนละไม่ได้แล้วมันเล็กไปปึ๊บอ่ะลองดู
เอาไม่ได้เหรอใส่ น่าจะต้องเอาหมวกนะครับประคองแว่นไว้มันไม่มีเอ้ยมันได้เฉยเลย
เฮ้ย
อุ้ยตัวนี้ตัวนี้แบดมากใส่แว่นแล้วแบดมากทุกคนตัวนี้เป็น
ว่าไป
ตัวที่ผมชอบนะชอบลุคมันนะ
ว่าไปติดได้อยู่นะแว่นอะใส่ปุ๊บติดได้เลย
ลุคน้องเขาเท่ๆครับ
นะครับเอาใส่แว่นคือโกะเลยอะพอแว่นออก
น่ารักตุ้มนุ้มที่นี่
แบวใส่แว่นปุ๊บ เอ้ยว่าไปนะ
ตัวนี้เท่นะครับ
นะครับการก็คล้ายๆกับการเมื่อกี้ครับก็ลวดลายข้างหลังเขาก็มีมีมีเปลี่ยนลายนิดๆหน่อยๆนะครับผมมีความเป็นช็อกโกแลตเหมือนกันนะครับผมนี่
ใช่ฮะ อ่าใช่ ถูกต้องครับ
แบบนี้นะครับตัวจะเป็นแบบนี้ครับ
อุ้ยตัวนี้ชอบชอบมากชอบคือชอบ
โอเค
detail ที่หมวกน้องเขาทุกคนผ้ากำมะหยี่นะ
ใช่เป็นผ้ากำมะหยี่นะครับไปเราไปตัวต่อไปดีกว่าน้องภูมิ
อ่า ตัวที่สามของเรา
ตัวต่อไปตัวที่สามครับอ่า
คนละกล่องเลยตอนนี้
อ๋อได้ได้อ่ะ เออคนละตัวเลยอ่ะละ
มา เราจะมาเปิดพร้อมกัน
หนึ่ง
ปึ๊บ
ปึ๊บ
เพื่อความรวดเร็วหยิบออกมาแล้วสัมผัส
อ่ะ
แล้วถ่ายเลยใช้เวลาแค่ห้าวิเท่านั้น
ขอสัมผัสได้ไหมจ๊ะ
อย่าทะลึ่งเบ
อย่าทะลึ่งเผ
เบ อันนี้ผมยังจะไม่เห็นของนะฮะหลับตาก่อน
อ่าโอเค เฮ้ยมันออกเป็นตัวแล้วน้องภูมิ
เอ้าหุ้ย อ๋อไม่ใช่ ยังไม่เห็นว่าคืออะไรโอ้มันก็เห็นแล้วก็ไม่ได้แข่งไม่ได้ถ่ายเลยสิ
ทำไม
เอาเห็นสิแล้วมันเป็นสีเขียวทั้งหมดเลย
ไม่ใช่ก็อ่ะอ๋อเห็นสีเขียวแล้วมันก็จะรู้ว่าเป็นตัวไหน
ใช่มัน getting dressed ไงตัวเนี้ย
อ่าส่วนของพี่
getting dresses
ส่วนของพี่ นี่ขอสัมผัสได้ไหมจ๊ะ
อย่าทะลึ่ง
ตัวเนี้ยพี่ว่าเป็น steal เพราะว่าพี่รู้สึกจับได้ว่ามันกลมๆอ่า
Steal Steal on the job นะครับอ่ะที่ฉันทายว่าเป็น Steal on the job
ของพี่เป็น steal the job ของน้องภูมิน้องภูมิทายว่าเป็นอะไร มันเขียวๆอ่ะมันรู้อยู่แล้ววะ
Getting ครับ รู้เลยชัดเจนมีอยู่ตัวเดียวครับ
มันเห็นไอ้นี่มาแล้วอ่ะ
ที่
getting ปะ
เขียวขนาด getting ครับ
อ่ะเรามาแกะพร้อมๆกัน
อ่ะมา น้องตัวนี้อุปกรณ์เขาดูใหญ่กว่าเพื่อนนะครับทุกคน
นะครับอ่ะเคยมาหนึ่งสองสามนี่
อุ้ย น้องน่ารักมาก
น้องน่ารักมากเอาน้องน้องขาดเอาไม่ใช่
อ๋อเอ้ยใช่เหรอ
สตีลจริงๆด้วยเห็นไหม
สติลโอ้ย
เฮ้ยแต่น้องสวยมากเลยอะ
คือชอบทุกตัวเลยนะที่เขาจะมีแบบ detail
เออหมวก
ผ้าตรงนี้อย่างเงี้ยเออ
มันมันมันจับแล้วมันฟินดิ
จับแล้วมันฟินน่ารักมันดูแบบ
<laughs> เออ
มีอะไรนะทุกคน
ใช่นะครับผมอ่ะไปทีละตัวก่อนดีกว่า
อ่ะเดี๋ยวผมจะลองแต่งตัวให้เรียบร้อยก่อนเนาะ
ลองแต่งตัวอ่ะระหว่างน้องภูมิแต่งตัวนะครับเดี๋ยวผมจะนั่งรีวิวตัว Steel ให้ให้กันนะครับผมนี่คือ
ฮะ
Steel on the Job นะครับซึ่ง Steel on the Job นะครับผมนี่ผ้าหัวก็จะเป็นกำมะหยี่เหมือนเดิมนะครับแบบนี้ กำมะหยี่นะครับผมก็จะมีหมวกเป็นแบบว่าเหมือนซานตาคลอสนะครับผมเขามีกระดิ่งตรงนี้ด้วยน่ารักมากๆนะครับผมใส่ตุ๊บติ๊บติ๊บได้นะครับผมข้างหลังเนี่ยเขาก็จะถือเป็นเนี่ยกระเป๋าแหละซานตาคลอสเนี่ยแหละครับนี่มีมือ I love you อยู่ข้างหลังนะครับแล้วก็มันเขียนว่า Santa Gift อ่าแสดงว่าตัวนี้มันจะเป็นเหมือนกันตัวซานตาคลอสไว้ในตัวของมัน
ขอการ์ดหน่อยไหม
นะครับแบบนี้ลายเสื้อก็จะเป็นมีความแบบลายสกอตสกอตหน่อยนะครับแบบนี้สวยงาม นะครับตอนหน้าก็จะทำปากจูนะแล้วก็เหมือนเหมือนจะเป็น mini heart ให้แหละหลับตาข้างหนึ่งแบบนี้นะครับตาสีฟ้าอ่าส่วนการ์ดของเขานะครับผมก็ก็จะเป็นคล้ายๆกับเมื่อกี้ครับแต่ตีเป็นสีแดงแดงซะมากกว่าแดงดำซะมากกว่าแบบนี้นะครับ โอเคภูมิเป็นไงบ้าง
ของภูมินะครับตัวนี้น้อง Getting Dresses นะครับตัวนี้เนี่ยจะมีความเป็นคล้ายๆต้นคริสต์มาสนะทุกคนแต่ว่าในนี้จะมาตีมคล้ายๆของกินเลย ตัวนี้จะเป็นเหมือนเยลลี่ที่มีความสีเขียวใช่ไหมทุกคนแล้วก็เป็นองุ่นเนี่ยเยลลี่ลูกๆแล้วกันนะนะสีเขียวเป็นองุ่นนะครับทุกคน
มีความเกรฟ
อันนี้นะทุกคนแล้วก็เหมือนว่า จะเป็นคล้ายๆสอดไส้สตรอเบอรี่นะทุกคนเพราะน้องเนี่ยมีชุดตรงเนี้ยเป็นคล้ายๆชุดสตรอเบอรี่แล้วก็ด้วยความที่เป็นหมวกมีมีผ้ากำมะหยี่เหมือนกันน้องตัวนี้น่ารักนะครับ
<laughs> อ่า
แต่ชอบไหมที่เขาเอาสีเขียวกับสีชมพูอะมาทำมันจะทำให้แบบมันดูตัดกันแล้วมันดูแบบโดดเด่นนะทุกคน
อ่า ซึ่งหมวกก็เป็นกำมะหยี่เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ผมเป็นกำมะหยี่แล้วน้องก็มีหมวกเพิ่มเติมก็คือหมวกองุ่น
อ่า
นี่ใส่เข้าไปแล้วก็ข้างบนเนี่ยจะเป็นดาวสตาร์น้องก็จะตาปิดอยู่ข้างหนึ่งปักจูด้วยก็จะเป็นน้องนะครับตัวนี้ Getting Dresses นะครับนี่นะครับมา ตัวถัดไปกันเลยขอทายเหมือนเดิมแต่ว่ายังไม่อยากแกะชุดเมื่อกี้ไม่ได้ทายเลย
อ่า เรียก
มานะครับ อุ้ยตอนนี้ความรู้สึกว่าเหมือนตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่แค่ไหน
เท่านี้อ่ะ
ตอนเนี้ยโอ้เทียวเรียกเลยเหรอโอเค
เออยาวตัวเท่านี้อุ้ยแต่หัวมันใหญ่มากเลยตัวเนี้ย
อ่าของมีเซนส์เป็นออกมาแล้ว
เป็นไง อุ้ย
เฮ้ยอะไร
หัวน้องใหญ่อ่ะทุกคน ที่เขียนเลยเหรอโอ้ยหรือว่าเป็น Home Alone หรือเปล่าภูมิคิดว่าไม่เป็น Let It Snow ก็ Home Alone แล้วกัน
แต่ของพี่พี่เดาพี่เป็น Let It Snow
Let It Snow เหรอเอ้ยผมว่าผมเป็น Home Alone ไม่ก็เป็น Secret True นะใช่ไหมมีโอกาสเป็นไปได้เพราะว่าตัวใหญ่มากอ่ะถ้าเห็นให้ถุงแล้วหนึ่งมันต่างกันแล้วนะปกติถุงอะตัวธรรมดาก็จะเป็นถุงเล็ก
อ่า อ่า อ่าใน Secret
ถุงใหญ่อาจเป็นไปได้
อ่าลองดูลองดูเหมือนได้ Secret
ลองดู
ใครได้ secret กดกระดิ่งนะ
หนึ่งสองสาม
อย่า
ยังยังแกะก่อนหนึ่งสองสามอ่าเห็นไหม
เอาสั้น เอา ตัวนี้เป็น Home Alone จริงด้วย
ใช่ของพี่ก็เป็น
<laughs> เอาใหม่เอาใหม่คืนคืนกระดิ่ง
นะครับคือกระดิ่ง
อ๋อแต่ว่าน้องตัวเนี้ย
ของพี่ก็เป็น Let It Snow จริงๆมีพ็อปอะไรบ้างมาดูกัน
อ๋อน้องจะไม่มีพ็อปเลยตัวนี้เพราะว่าน้องมาถุงใหญ่แล้วเปิดพื้นที่แล้วพอแล้วแค่นี้
อ่า ของผมมือมีเหมือนหมวกหมวกมามีการ์ด
ของเต็มแล้ว การ์ดใช่ไหมผมก็มีการ์ดมา
เดี๋ยวใส่หมวกให้น้องก่อน
อุ้ยมีกิมมิคด้วยแป๊บนึง
กิมมิคคือ
แว่นตาเช่นเดิมนะครับ
นี่โอ้ยหมวกไหมพรมผมเหมือนน้องมามีเลย
อุ้ยอุ้ยน่ารักมากเออ
ลองจับสิ
วันนี้แหละตัวเนี้ยที่ผมอยากได้มันน่ารัก น้องหนาวน้องหนาว
เออ
เออโอ้ยมีคล้ายๆสายใหม่เลยข้างบนอะ
อร่อยไหม
น่าจะอร่อยอยู่ตัวนี้ น่ารักน่ารักตัวนี้ feel แช่จากุชี่ตัวนี้นะครับน้อง
นี่ก่อน
Home Alone ก็คืออยู่ที่บ้านคนเดียวก็จะชิวๆประมาณนี้เวลาอยู่บ้านผมก็จะชอบแช่อ่างน้ำนั่นแหละ มันก็เป็น feel แบบอยู่คนเดียวน้องหน้าตาซึนๆหน่อยเพราะกำลังฟินนะครับเป็นผ้าปิดตาเนาะเวลาแช่อ่างน้ำเงี้ยมันก็จะได้ feel ติด glam นิดหน่อยแล้วก็เช่นเดิมมาในธีมของกินอีกแล้วอันนี้เป็นเยลลี่รสสตรอเบอรี่ทุกคนเดาไว้
มันไม่ได้เป็นฟองอาบน้ำหรอ
<laughs> คือผมว่าเขาทำมาในธีมขนมไว้พี่
อาจจะเป็นฟองอาบน้ำสีสีชมพูก็ได้นะ
เป็นไปได้นะแต่เป็นฟองน้ำลูกหมาด้วย
เออ
นี่ทุกคน
เอาตุ๊กตาหมาใส่เข้าไป
นะครับเอ้ยแต่ผมสงสัยอย่างหนึ่งว่าอาบน้ำเนี่ยใส่ถุงเท้าทำไม
ฮะ
แช่น้ำ
ติดแกมจะซักถุงเท้า
ติดแกมเกินแล้วถุงเท้าด้วย แล้วใส่ข้างเดียวด้วยทุกคน
เออ
ก็น้องน่ารักดีแล้วก็ ข้างบนเป็นผ้าเหมือนกันผ้ากำมะหยี่ ผ้าผูกหัว
นี่เหรอ
ใช่ครับนี่
เฮ้ยเฮ้ยเท่ว่ะเนี่ยชอบ
เท่เนาะอันนี้โอ้ยสีแดงตัวนี้นะครับแล้วก็การ์ดก็คือการ์ดนะน้องก็เป็นการ์ดชมพูแล้วกันเพราะว่าน้องมาในสีชมพู
อ่า
ก็คือน้อง Home Alone นะครับตัวนี้น่ารักดี
อ่า และอิสโนก็เหมือนกันครับเริ่มจากอันนี้เลยหมวกเขามีหมวกมาให้นะครับผมหมวกก็จะเป็นมีความแบบปุยๆนุ่มๆ
อ่ามือนุ่มๆฮะ
เหมือนอยู่บนเมฆ นะครับน้องก็จะมาในธีมหลับตาเลยแบบนี้ นะครับหูเขาจะมีความเป็นแบบเป็นเกล็ดหิมะอยู่ข้างในนะครับแต่งหน้าจะเป็นแนวแบบโทนออกชมพูหน่อยนะครับผมทาอายแชโดว์นะครับผมสีฟ้าเอาไว้นะครับผมปากสีชมพูที่แก้มเนี่ยมีเป็นแบบว่า
อ๋อ ครับ <laughs> อ่า
snow snow อยู่นะครับ
ครับ
ผ้าพันคอเนี่ยชอบมากมันจะมีความเป็นผ้ากำมะหยี่เหมือนกันนะลองจับดู
อ๋อผ้าถุงอะไรขอจับหน่อยฮะอ๋อผ้ากำมะหยี่อีกแล้วนะ
อ่าผ้ากำมะหยี่น้องก็จะแบบเนี่ยนั่งอยู่นะครับผมเหมือนนั่งอยู่เป็นก้อนเมฆมันหิมะอะไรเงี้ยเนี่ย Frozen season มีหัวใจอยู่ข้างในด้วยหัวใจมีหิมะนี่อันนี้น่าจะเป็นแครอท
นั่งอยู่บนอะไรนะครับก้อนเมฆ อ่า ไม่ไหนไหน อ๋อเหรอ
ที่ว่าจะเป็นแครอท
ไม่ใช่เขานะทุกคน
หมูน้ำแข็งอะไรเงี้ยเขาเป็นนี่ buffalo
เอออยู่ข้างบน
นี่ถ้าเขาจะเป็นตัวนี้
ตัวไหนฮะ
นี่มีเขา
นี่น้องฟันไรนะครับ
อันนี้เป็นเขานะครับผมแต่อันนี้คือเขา
อันนี้คือเขาอันนี้ตัวเอง
เขา ตัวเองเอ
เออได้อยู่
อ นะฮะโอเค นะครับแบบนี้เลยนะครับตัวการ์ดเขาก็จะมีความแบบสีฟ้าๆขาวๆนะครับผมก็สวยงามแบบนี้ไป
การ์ด อ่า มา
อีกสองตัว
ตอนนี้ก็เปิดได้ประมาณหกตัวแล้วเหลืออีกสามตัว
ฮึบ ตึม
มาลุ้น secret กันเหลือแค่สามกล่องสุดท้ายแล้วทุกคน
ใช่ครับมาหนึ่งสองสามไป
ครับ ที่ที่เขาเปิดมาหลายๆคนเนี่ยได้ secret กันทุกคนเลย ไม่มีใครได้เลย
ยังไม่เคยมีใครได้ secret เลย
เอาของพี่วิลลี่เบฟ
อ๋อ วันนี้แหละ
วันนี้แหละอีกคลิปหนึ่งนะครับเซนภูมิโอ้ยภูมิเซนอีกอันหนึ่ง
เออเซนภูมิ อ่าโอเค
อ่าอันนี้ผมว่าเป็นตัว Jingle on the Way นะครับตัวนี้
อันนี้ของพี่มีโบ Breaking Base
อ่าน่าจะใช่
ไม่ใครก็ใคร
โบ
ใช่ไหม
อ่า Breaking Base นะครับ
เราเดี๋ยวมาดูกันว่าใช่ Breaking Base Wish หรือเปล่า
อ่าผมว่าตัวผมเนี่ยเป็น Jingle on the Way
อ่าโอ เคหนึ่งสองสามไม่ใช่
all the way นะครับ เออ ปั๊บ
และนี่ก็คือ
อ่าเฮ้ยน้องคุกกี้เหรอเอ้ย secret หรือเปล่าไม่ใช่
ไม่ใช่นี่นี่นี่ Breaking Base Wish
อ๋อเมื่อกี้เห็นข้างหลังไม่เห็นหน้าน้อง
นี่คือน้องเป็นคุกกี้อยู่ข้างหลังน่ารักมาก
อ่าผมว่าจริงๆด้วยอุ้ย เฮ้ย secret หรือเปล่าน้องตัวนี้เพราะว่ากระดิ่งมีแค่สีเขียว
Secret
เห็นไหมล่ะเฮ้ยนี่ตัว secret อะทุกคนว้าวนี่นะครับตัวเป็น secret
นี่ไงตัวนี้ไงตัวนี้ไง
หนึ่งนะครับ น้อง
และ secret วันนี้แตกแล้
นี่ ออกแล้วนะครับ
ว ออกมาแล้ว
เมื่อกี้เพิ่งคิดอยู่เลย
<laughs> ตำนานของบิลลี่เบฟนะครับได้ถูกจดบันทึกเพิ่มแล้วมีภูมิเซนเข้ามาด้วย
เมเลย ตำนานบทใหม่ ผมเซ็นใช่ป่ะโอเคเราต้องมีเออได้ secret แล้วทุกคนอ๋อเขามีอีกอันหนึ่งที่ติดมาคือโบใช่เป็นพ็อปนี่ไง
นี่ไงโบที่บอกเห็นไหมโบสีดำไม่สีเขียว
ใหญ่มากโบสีดำมาแล้ว โอเคคือตอนแรกอะคิดว่าเป็นกระดิ่งน้องปกติเพราะยังไม่เห็นโบแต่ว่าโบเขาอยู่อีกถุงหนึ่งสมกับเป็น
อ่า
secret จริงๆเลย
Jingle Bell Jingle Bell เลย
เบล secret one นะครับมาแล้วครับนี่
ของผม Baking Base Wish ไม่มีอะไรครับ มีฐานให้เฉยๆเขาจะมีฐานวางให้เราขึ้นมาแบบนี้นะครับผมอะไรดูตัวก็จะเป็นแบบน้องกำลังนอนอยู่ด้วยความอบอุ่นอยู่ท่ามกลางแบบแบบคุกกี้นะครับผมคิดว่า
กี้น้องคุกกี้
Make a wish อยู่ข้างหลังแบบนี้นะครับผมมีโบนะครับผมหลับตานะครับผมเนี่ยตาทาเป็นสีเหลืองนะครับแล้วก็เนี่ยน้องก็เขินๆอายๆชุดสีแดง
เมกูสวิตนะครับ
แบบนี้นะครับผมแล้วแต่คุกกี้คุกกี้ของกินของกินแบบนี้นะครับผมนะการ์ดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนี่
Love Life นี่นะครับ อืม
และตัว secret ของเรานะครับในวันนี้นะน้องภูมิ
ตัว secret นะครับ ผมรู้ชื่อเลยครับ
ชื่อว่า
ว่าน้องเนี่ยชื่อเหมือนกันเลยเหมือนกับตัวที่ไม่ใช่ secret เลยน้องแต่ว่าตัวเนี้ยน้องจะเป็น
อ่า
Jingle on the Way Red นะครับ
อ๋อมี green กับ red
ส่วนปกติมี Green กับ Red ตัวที่เป็น secret เนี่ยจะเป็นตัว
อ่า
Red นะครับทุกคน
แสดงว่าถ้ามี secret แล้วเราจะไม่มีตัวหนึ่งในนี้
ก็อาจจะเป็นได้
ใช่
ผมว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะเขาน่าจะให้มากล่องเดียว
secret มีตัวเดียวในหนึ่งกล่องมี secret แค่ตัวเดียวเราก็เราได้
อ๋อหนึ่งกล่องอ่า
secret แล้วแล้วเราก็จะมีขาดตัวใดตัวหนึ่งไปซึ่งมีสิทธิ์ที่จะขาดตัว
หนึ่งตัว ใช่
green ไป
ถูกต้องครับนี่ก็จะได้เป็นตัว
อ่า
Red มาซึ่งเนี่ยข้างหลังเขาจะมีเขียนด้วยว่า
นะครับ
Holiday Ribbon นะครับแล้วก็จะมีเนี่ย Love Light น้องตัวนี้เป็น Secret นะทุกคน
ไหนๆก็ไหนๆแล้วแกะตัวนี้ไปเลยแล้วกัน
นี่นะทุกคนแกะออกมาเลยครับการ์ดก็จะเป็นการ์ดเนี่ยครับเป็นนี้สมกับเป็น Secret จริงๆเลยการ์ดเนี่ยมีความแบบแปลกกว่าตัวอื่นเนาะมันดูติดแกรมเยอะสุดอะผมว่านะอ่าแล้วมีที่ห้อยมันห้อยกระเป๋าด้วยนะทุกคนตรงนี้จะเป็นห้อยกระเป๋าได้ติดกระเป๋ากุ้งกริงกุ้งกริงโชว์ว่าเรามี
อ่า
secret แล้วนะ
กุ้งกิ้งโอเคไปเดี๋ยวเราไปตัวสุดท้ายกันดีกว่าตัวสุดท้ายเดี๋ยวจะให้จับมันก่อนลูบคลำ
ไป ไหนครับ
เดาว่าเป็นตัวอะไร
อ่าตอนนี้ที่ยังไม่ได้มี
Sweet เหรอ
Sweet Taste Label Label
พี่ว่าน่าจะเป็น Sweet Taste Label แหละ
ผมก็ว่าอย่างนั้นแหละครับ
เออว่าน่าจะเป็นตัวสุดท้ายที่เราจะน่าจะได้กันแต่ถ้าแจ็คพอตได้ secret สองตัวมีโอกาสไหม ไม่เคยเกิดขึ้นบนโลกนี้
ไม่เคยเกิดขึ้นอาจจะเป็นที่นี่ที่แรกก็ได้
นะครับ อ่ะ ลองดูไหมอ่ะหนึ่ งสองสาม
one two three ปัง
อ่า เนี่ยเฮ้ยหูมีไอ้นี่มาด้วย
อ่าเนี่ยนะครับจริงๆด้วย Sweet Taste
การกระแทก
การกระแทกโอ้ยพอน้องแหลมแหลม
อ๋อหูเป็นหนามนะครับขอบมีเป็นไม้ มีหัวใจด้วย
มีหัวใจ
หัวใจสีดำ
หัวใจสีดำทุกอย่างเป็นสีดำหมดแล้ว
อ่ะ ตัวนี้นะครับ มันจะมีความเป็นร็อกร็อกหน่อย นี่แบบนี้นะครับ
ใช่ครับ
ผมก็มีความ extreme
Sweet Taste นะครับตัวนี้
นี่เขียนว่าอะไร X Sweet Taste อยู่ข้างหลังเลย
ใช่ครับ
นะครับผมก็จะมีเป็นชาวร็อกนะครับผมใส่กระโปรงสีแดงนะครับผมนี่มีสายฟ้าฟาดอยู่ด้านหลังด้วยแบบนี้นะครับ
ใช่ครับ
เป็นโซ่โซ่เป็นลูกกวาดลูกกวาดหน่อย
อ่า
นี่พี่ว่ามันน่าจะมาลูกลูกกวาดแบบแซ่บๆเออแบบแบบที่หนูชอบกินอ่ะแซ่บๆชอบกินของแซ่บดีมาก
โอ้ใช่ ชอบกินของแซ่บอยู่แล้ว แล้วพี่แซ่บไหมครับ
แซ่บมากๆอ่าลองชิมดูได้ไม่ใช่
โอเค ชอบของแซ่บเลย ซีดเลยทุกคน
นะฮะแบบนี้ประมาณนี้นะครับ
ครับ
อ่านี่การ์ดก็เป็นออกชมพูชมพูนะ
ตอนนี้ ใช่ครับ
แดงแดงชมพูชมพูแบบนี้
อืม
ลอง
อุ้ยไม่ใช่อ่ะแอบชอบตัวนี้เหมือนกันอะ
ชอบตัวไหน
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
อ๋อชอบทุกตัวแล้วตอนนี้
<laughs> ตัวแล้วเอาง่ายๆน้องเอาตัว
น้องภูถ้าเลือกขนาดนี้หนูชอบทุกตัวดีกว่า ของพี่พี่ชอบพี่ชอบตัวนี้แหละ มันนุ่มๆดี
อ่าเออตัวแรกที่ผมจะชอบที่
นะครับ ตัวสีขาว Less is snow นะครับ
Let It Snow นะครับตัวนี้
Less is snow แบบนี้น่ารัก
ไม่ขอดูหน้าชัดๆหน่อยยังไม่เห็นเลยโอ้ยน้องน้องหิมะ
นี่ให้ดูหน้าชัดๆให้ดูหน้าชัดๆอ่ะเรียบร้อยแล้วนะครับผมกับการเปิด
ม้า นะครับ
SKULLPANDA นะครับผม
แพนด้า
Tell me what you want นะครับผมอ่า
ตีครับ What you want นะครับ
Tell me what you want นะครับ
แล้ววันนี้ก็ได้ secret มาหนึ่งตัวนะมันคือน้องเนี่ยครับ
หนึ่งตัวนะครับผมเป็นประวัติศาสตร์นะครับ ดินแดน Idol Factory นะครับ
Jingle on the way late นะครับทุกคน
อ่านะครับผมอ่า
อ่ะเดี๋ยวผมจะสั่นให้เลยมีเสียงด้วย เออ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 
เอ้ย
เออเอออ่าพอก่อนติดลิขสิทธิ์แล้ว
โอเคนะครับผมโอเคครับวันนี้นะครับผมขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับผมและชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด
นะครับ นะครับ
subscribe ด้วย
สกายนะครับ
นะครับผมแล้วเดี๋ยวมาเจอกับเซนและ
ภูมินะครับ
ในครั้งต่อไปนะครับผมหรือว่าเดี๋ยวจะมีศิลปินคนไหนนะครับผมมา unbox secret กันนะครับผมก็เดี๋ยวมาลุ้นกันในอนาคตนะครับผมสำหรับวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อน
นะฮะ มา ต้องเลยครับ มันกันเลย ก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ